สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วินัย Channel วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาแล้วนะ เลขน้องนักรบนะ เลขน้องนักรบงวดที่แล้วนี่ก็ เข้าแปดสองเต็มๆนะเข้าแปดสองเต็มๆนะ วันนี้ก็น้องจับให้เรียบร้อยแล้ว นะจับให้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะตรงเลขอั้นหรือเปล่านะไม่รู้จะตรงเลขอั้นหรือเปล่า ก็ต้องดูเอานะดูเอา ถ้าตรงเลขอั้นซื้อ มันก็ต้องหาหาซื้อก่อนนะหาซื้อก่อนนะ ก่อนอื่นก็ต้องฝากไว้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะ ฝากช่องน้อยๆช่องเดียวไว้หน่อยนะวินัย Channel ฝากดันช่องให้นิดนึงนะ อันนี้ก็น้องนักรบก็จับให้เรียบร้อยแล้วเป็นงวดที่ อ่างวดที่เจ็ดนะงวดที่เจ็ดเพราะว่างวดที่แล้วถูกงวดที่งวดที่หกแล้วนะวันนี้จะเป็นงวดที่เจ็ด นะงวดที่เจ็ด น้องเพิ่งจะสี่เดือนกว่าๆเองนะสี่เดือนกว่า นะสี่เดือนครึ่งนะน้องสี่เดือนครึ่ง นะยังไม่ห้าเดือนเลย นะแต่ว่าให้โชค ให้โชคตลอดเลยนะให้โชคตลอด ก็เข้าสองตัวตลอดนะแต่ว่ามีมีอยู่งวดหนึ่งที่เข้าสามตัวนะ อ่างวด เจ็ดสองห้าไงเนี่ยเออถ้าจำไม่ผิดนะเจ็ดสองห้าที่เข้าสามตัวตรงนะ นอกนั้นก็เข้าสองตัวสองตัวมาตลอดนะ ก็ลองเอาไปจับดูนะไปจับดูเอาไปตัดดูว่า เพราะว่าน้องเขาจับเลขมาสามตัวนะก็ไปตัดดูว่า จับยังไงยังไงนะ ก็แค่สามหางเองนะ จับพอลองจับเลขมาสามตัวก็จับแยกกันได้สามหางเองนะก็ หรือว่าจะเอาเป็นสามตัวไปด้วยนะซื้อสามตัวไปด้วยแล้วก็ตัดแยกสองตัวด้วยนะ ก็เผื่อมีโชคมีลาภงวดที่เจ็ดนะเผื่อ เผื่อจะมางวดที่เจ็ดอีกนะ ก็น้องนักรบก็ นะเหมือนเด็กมีเซนนะ <laughs> เด็กมีเซน นะน้องให้โชคตลอดเลยนะอ่า ก็ วันนี้ก็จะมาเล่ากันให้ให้ให้ฟังให้ดู นะแล้วก็จะให้ไปดูคลิปวิดีโอนะดูคลิปวิดีโอที่ อ่าน้องเขาจับตัวเลขให้นะน้องเขาจับตัวเลขให้ นะ ดูพอดูคลิปจบก็ก็คือจบเลยนะแอดมินก็จะลากันไปเลยตรงนี้เพราะว่า แอดมินก็น้องสาว น้องสาวน้องชายได้ ส่งวิดีโอมาให้เรียบร้อยแล้วนะส่งวิดีโอมาให้แล้ว เพราะว่าแอดมินไม่ได้ขึ้นไปนะ วันนี้น้องก็โทรน้องก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวเลขของน้อง นะจะน่าลงทุนหรือไม่หรือว่า จะดังหรือจะเป็นเลขอันหรือไม่นะ ก็ต้องดูเอานะ น้องนักรบก็เป็นหลานแอดมินเองนะเป็นหลานแอดมินเป็นลูกของน้องชายแอดมินเอง นะ ก็เขา นะ เขา ให้โชคมาให้โชคมา หลายงวดนะหกเจ็ดงวดงวดนี้งวดที่เจ็ดนะงวดนี้งวดที่เจ็ด ก็ เป็นเด็กที่ นำโชคนะนำโชค <laughs> นะเด็กนำโชค นะ น้องนักรบนะก็ แล้วแต่ดุลยวินิจของ แต่ละท่านนะดู ดูแค่เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางว่า ว่าตัวเลขมันจะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่านะ ถ้าถูกใจก็ค่อยเอาไปจัดนะถ้าขัดใจก็ผ่านนะทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนอกจากกองสลากเท่านั้นนะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะจะลงทุนแต่ละครั้งก็ควรใช้สติกันนิดหนึ่งนะควรใช้สติกันนิดหนึ่งนะ ก็ พูดคุยกัน <laughs> แล้วก็แล้วก็ไปเดี๋ยวจะให้ไปชมวิดีโอของน้องนะ วิดีโอเอ่อ งวดอ่าทุกครั้งอ่ะทุกครั้งน้องเขาจะจับจับแบบง่ายง่ายมากนะแต่งวดนี้น้องเขาจับยากมากนะ น้องเขาจับยากมากงวดนี้ เพราะว่าเขาจับแล้วจับจับไม่ติดมือจับ <laughs> จับยังไงก็จับไม่ติดมือนะก็เลย จับยากนิดหนึ่งเลยใช้เวลาในการจับนานนิดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า ตัวเลขของน้อง นะจะน่าลงทุนหรือไม่หรือว่า จะดังหรือจะเป็นเลขอั้นหรือไม่นะ ก็ต้องดูเอานะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสลาไปก่อนเลยแล้วก็ไปดูคลิปกันนะ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดแชร์ ฝากฝากไปด้วยนะวินัย Channel วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไปชมคลิปกันต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องนักรบมาอีกแล้วนะคะ
นี่
มาให้โชคให้ลาภกับพี่ๆค่ะ งวดที่แล้ว
นี่
เข้าไปแล้วนะคะ น้องนักรบให้มาแล้วห้างวดติดๆค่ะ
เอาจับ
งวดนี้มาดูว่าน้องจะให้อะไรนะคะ
อืมอยากจับอยาก
แต่แท่งเนี้ย
นี่นี่นี่
แต่แท่งไง
นักรบจับให้พี่ๆเขาเร็ว
จับแล้วก็ให้ให้ดูส่ง
เอาเลยอ่ะ
น้องนักรบ
ที่ข้างในนะ
อ่ะจับจับ
อ่านักรบจับ
อุ้ยอุ้ยสามตัวเลย
เอาใหม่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 
เอาไหม
นี่มาปัดออก
อืมจับ
เขย่า
อ่านักรบเอาใหม่
เอามา
จับใหม่ลูกจับตัวเอามาทีละตัวเอามาทีละตัวเร็ว
อ่ะจับดีๆอ๋อ อืมอืม
เออเวลาสี่นาทีไม่เลยไม่เป็นไรหรอก
อืม
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อ่ะจับให้แม่จับให้แม่
อ่ะจับ
อ่ะนักรบชอบเลขไหนจับจับให้แม่เร็วๆคนเก่ง อ่ะจับให้แม่จับให้แม่เออลูกชอบตัวไหนครับ อ่ะหนูชอบตัวไหนชอบตัวไหนจับให้แม่จับให้แม่เร็วๆแม่ซื้อลอตเตอรี่เร็วๆ
อันนี้
เออจับเออเออเคลียร์ค่ะ อ่ะ
นี่นี่นี่เออนี่ไปฝั่งนี้ ไหน
อยู่ฝั่งนี้ลูก
อ่านี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ
นี่อ่ะ เอาเปล่าเออเออนักรบชอบอันไหนอ่ะหยิบให้แม่
อ่ะเร็ว อ่ะเร็ว
เคลียร์มาฟังลูกสิ
อ่ะเร็ว
เออ
หยิบให้แม่เร็วคนเก่งเออเออคนเก่ง
จับเลย
คนเก่งจับให้แม่เร็ว
จับขั้นเปล่าเคลียร์ให้ตรงมือลูก
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
มัน
เออมันจับอยู่นะ
อ่ะเลือกเลือก
อ่า
เอามาเอามา
อ่ะดีๆ ผ้าปิดหน้าน้อง
อืม หยิบเอาหยิบขึ้นมาเลขหนึ่งแล้ว
มันเคลียร์
อ่ะพี่ถือโทรศัพท์ให้หน่อยดิ
จะเอารางวัลที่หนึ่งหรือไง
งวดนี้จับยากหน่อยอ่ะจับให้แม่นักรบครับจับให้แม่นะครับ
อ่ะ
จับให้แม่เร็วให้พี่ๆด้วยเร็วๆ
อ่ะแล้ว
อ่ะจับให้แม่
มันจะเล่น โอ้ยเครียดทิ้งหมดอ่ะ
อุ้ย
ไหนหมดยังไง
มาแล้วมาแล้ว
จับให้แม่ก่อนเร็ว
อ่ะจับ
มาหาแม่
อ่ะ
นักรบครับอ่ะจับให้แม่ก็เร็วๆ พี่ๆรออยู่นะเห็นไหม อ่ะจับให้แม่เออจับให้แม่เออเอออ่ะอ่ะลูกชายชอบอันไหนครับ อ่ะจับให้แม่เร็วๆจับให้แม่ เอาไม่จับให้แม่เหรออันนี้
จะเล่นกัน
เฮียกินอะไร
เอา
จะกินหรือไง
มันจะใช่
จับมา นั่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ย
เอา
ไม่เอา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 ให้มันจับเลย
เครียดทำไมวะ ไม่อยากจับไง
ไม่ให้เหรอเรื่องไงวะเนี่ย
อารมณ์ไม่ดียุ่ง
เอาเร็ว
เดี๋ยวไปถ่ายใหม่ไปได้แล้วพรุ่งเนี้ย
จับ
อารมณ์มันยิ่งไม่ดีอยู่
ลุงอย่าเอาใหญ่อะสิจะถ่ายจะลงไงเนี่ยไม่มีคลิป
พรุ่งนี้ไม่ได้เราให้มันอารมณ์ดี
เอานี่ก็หนัง หนังเข้าชานแล้ว
จับตัวที่หนึ่งมา
มาแล้ว
เอ้ยได้ต้อง
แล้วโอ้ย
มา
สอง
ต้องตัว
แล้วจับมาแล้ว
ตัว
ต้องตัว
จับมาแล้ว
จับตัวนี้ก่อนให้เดี๋ยว
อ้าว
หก
อันนี้สินี่กล้องใส่กล้อง
อันนี้หก
เลขหก
เลขหก
เลขเก้า
หกเก้า
อีกตัวหนึ่งอ่ะจับให้แม่อีกตัวหนึ่ง
หกเก้า เอาอีกตัว
จับอีกตัวหนึ่ง
หกเก้า
จับให้แม่อีกตัวหนึ่ง
เอาตัวเดียว
อ๋อ <laughs> เพียงตี
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ห้า
หกเก้าห้า
อ่า
หกเก้าห้าเลขสวยนะ
หก
แล้ว
เก้าห้า
อ่าถ่ายสิ
ให้มาแล้วนะครับหกเก้าห้าน้องนักรบ
ถ่ายนี้สิที่ไหนจะได้เห็น
อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ
ส่งไปให้คุณวินัยด้วยนะคะ